อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวา ตถาคโต ปะทมังยังอเทเสสิธัมมจักกังอนุตตรัง ธัมมเทวะปวันเตนโตโลเกอปติวัติยัง ยถาคาตาอุโภอันตาปฏิปฏิจมัชฌิมา จตุสวาริยะ สัจเจสุวิสุตังญาณทัสสนัง เทสิตังธัมมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนาวิสุตังสุตัง ธัมมจักกัปปวัตตนัง เวยากรณะปาเทนะ สังคีตันตัมพนามาเส เอวเม สุตังเอ กังสมายังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเน มิกทาเย ตัตตะละโค ภะคะวาปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเต สิทเว เม ภิกขเว อันตาปะภะจิเต นะนะเส วิตา ภายโย จายังกาเม สุกามสุขันลิกานุโย โค หิโน กัมโม โป ตุชนิโก อนาริโย อนันทสัญหิโต โย จายังอาตาลิระมหานุโย โก ตุโข อนาริโย อนันทสัญหิโต เอ เต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเต นะอภิสัมพุทธา จากขุการณี ญาณการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพาายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเต นะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพ ธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเม อ ริโย อัตถังคิโก มาโก เสยยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมา วาจา สัมมากัมมันโต สัมมา อาชีโว สัมมา วายาโม สัมมา สติสัมมาสมาธิอายังโค สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเต นะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพ ธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโค ปานาภิกขเว ทุกขังอริยสัจจังจาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเย หิสัมปโย โค ทุกโข ปิเย หิวิปโยโค ทุกโข ยัมปิจังนลภติตังปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโข ปานาภิกขเว ทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังยายังตัณ หาโป โนภวิกานันทิราคะสหคตา ตาตาตารา ทินันทิเนเสยติทัง
กามตัณหา
หาภวตัณหาวิภวตัณหาอิตังโข ปานาภิกขเว ทุกขานิโร โท อริยสัจจังโย ตัสสาเยวตัณหายะอาเสสวิลาคานิโร โท จาโค ปฏินิสาโค โมติอานา ระโย อิตังโข ปานาภิกขเว ทุกขา
นิโรธ
คามินีปฏิปทา อริยสัจจัง
อายะเม วะอริโย
อัตถังคิโก มาโค เสยยติทังสัมมาเจติสัมมาสังกัปโป สัมมา
วาจา
สัมมา กัมมันโต สัมมา อาชีว สัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุเพ อนันนุสุเต สุธัม
เมสุ
จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญ ยันติเม ภิกขเว ปุเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อุทปา
ทิเวชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว บุเพ อนาโน สุเตสุธัมเม สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว บุเพ อนาโน สุเตสุธัมเม สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโกปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปหาตาพันติเม ภิกขเว บุเพ อนาโนสุเต สุธัมเม สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจัง
ปะหินันติเม ภิก
ขเว บุเพ อนาโนสุเต สุธัมเม สุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ
ทัง
ทุกข
นิโรโธ
อริยสัจจันติเม ภิกขเว
ปุเพ
อนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ
ตัง โข
ปนิทังทุกข
นิโรโธ
อริยสัจจัง
สัจจิกาตาพัน
ติเม ภิกขเว
ปุเพ
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ
ตัง
โขปนิทังทุกข
นิโร
ธ
อริย
สัจจัง
สัจจิกา
ติเม ภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุ อุทปาทิญาณัง
อุทปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ
ทัง
ทุกข
นิโรธ
คามินีปฏิปทา อริยสัจจัง
ติเม
ภิกขเว ปุเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อุทปาทิวิชชา
อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ
ตังโข
ปนิทังทุกข
นิโรธคามินี
ปฏิปทา อริยสัจ
จังภาเวตัพพันติเม
ภิกขเวปุเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณัง
อุทปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ
ตังโข
ปานิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุ อุทปาทิญาณังอุ ทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวจีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจ สุเอ วันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเก โลเกสมาระเกสพรัมมเก สัสสมณพรัมมณิยาปัจจายะ
สเทวมนุสสายะอนุต
ตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยโต จักโข เม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจ สุเอ วันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโห สิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเก สัสสมณพรัมมณิยาปัจจายะ
สเทวมนุส
สายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง
ญาณัญจะปนะเม ทัสสนัง
อุทปาทิอกุปาเม วิโมติ
อายมันติ
มาชาติ
นาทิตานิปุนา มวโรติ
ธรรมโวจะภะคะวา
อา
ตมนาเต
ญาวะ
คิยาภิกขุภะคะวะโต ภาสิตังอภินันตุอิมาสมินจะปนเวยาก ณัสสมิงอัญญมาเน อายสมะโต โก ตัญญาสวิรชังเวตมลังธัมมจักขุอุตปาทิยังเยจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภะคะวตา ธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวโส เอ ตังภะคะวตา ปาราณสิยังอิสิปตาเน มิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกัปปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวา พรัมมเนนวาเทเวนวามาเรนวา รามุนาวาเยนะจิวาโล กัสสมินติ ภูมิมานังเท วานังสัทธังสุตวาจาตุมมหา ราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเว สงจาตุมหา ราชิกานังเท วานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเท วาสัทธมนุสสาเว สงตาวติงสานังเท วานังสัทธังสุตวายามาเท วาสัทธมนุสสาเวสงยามา นังเท วานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเท วา สัทธมนุสสาเวสงตุสิตานังเท วานังสัทธังสุตวานิมมานรติเท วา สัทธมนุสสาเวสงนิมมานรตินัง เท วา สัทธังสุตวาปรณิมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุ ปรณิมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระ ปริสัจจาเท วา สัทธมนุสสา เว สุพระมปริสัจจานังเท วานังสัทธังสุตวาพระมปโรหิตาเท วา ธรรมนุสา เว สุพระมปโร หิตานังเท วา นังสัทธังสุตวา พระมาเท วา สัทธมนุสสา เว สุมหาพระมา นังเท วานังสัทธังสุตวาปริตาภาเท วา สัทธมนุสสา เว สุปริตาภานังเท วานังสัทธังสุตวา อัปปมานาภาเท วา สัทธมนุสสาเว สุอัปปมานาภานังเท วานังสัท สุตวา อาภัสสราเท วา สัทธมนุสสาเว สุอาภัสสรานังเท วานังสัทธังสุตวาปริตาสุภาเท วา มนุสาเว สุปริตาสุภานังเท วานังสัทธังสุตวา อัปปมาณสุภา สัทธมนุสสาเว สุอัปปมาณสุภานังเท วานังสัทธังสุตวาสุภกินนหกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุสุภกินหกานังเทวานังสัทธังสุตตวาเวหะพลา
เทวา
สัทธมนุสสาเวสุเวหะพลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวา
สัทธ
มนุสสาเวสุอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอาตาปาเทวาสัทธมนุสสาเวสุอาตาปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสิเทวาสัทธมนุสสาเวสุสุทัสสินังเทวานังสัทธังสุตวาอคณิทาคาเทวาสัทธมนุสสาเวสุเอตังภะคะวะตาภาราณสิยังอิสิปตะเนมิกทาเย ตาลังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนวา ธัมมเนนวาเทเวนวามาเรนวา พรหมุนาวาเกนะจิวะ โร กัสสมิติ หิติอาเตนะกะเนนะเตนะโม เตนะยาวะพระมโลกังสัตโต อาวุชันติอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุทังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอาปมาโนจะโอล โล โอภาโส โลเก ปาตุละโหสิอติกัมเม วะเท วานัง เท วา นุภาวังอัฏฐโค ภะคะวาอุทานัง อุทาเนสิอัญญาสิวัตโพ โกนทัญโย อัญญาสิวัตโพ โกนทัญโยติหิติหิตังอายัสสมะโต โกนทัญญาสะอัญญาโกนทัญโยตเววนามัง อโหสิ ติ